มาเราก็มาต่อกันในการสปอยซีรีส์เรื่องลืมเลือนเวลานะคะของ EP 10-12 ค่ะ ถ้ายังไงก็ไปฟังกันต่อเลยดีกว่า ทางด้านอ๋องชิงจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้จับกุมตัวแม่ทัพเกาเข้าคุก เขาแค่อยากเก็บแม่ทัพเกาไว้ก่อนเพื่อใช้ประโยชน์ในวันข้างหน้า เพราะว่าตอนนี้เขาได้วางแผนให้แม่ทัพเกาไปสืบหาความลับจากอ๋องอี้มาให้เขาให้ได้ โดยที่อ๋องชิงไม่ได้สนใจเลยนะว่าแม่ทัพเกาจะชั่วช้าแค่ไหน แต่ก่อนที่เขาจะปล่อยตัวแม่ทัพเกาไป เขาก็ได้ตามล้างแค้นให้นางเอกก่อนด้วย ถึงแม้นางเอกจะดูเหมือนไม่ชอบขี้หน้าเขาสักเท่าไหร่ แต่ไม่รู้ทำไมเขาถึงยอมแก้แค้นให้กับนางเอก ส่วนพอพระเอกมารู้ว่าอ๋องชิงได้ปล่อยตัวแม่ทัพเกาไป แล้วก็โยนความผิดทั้งหมดให้กับลูกน้องของหัวหน้าเซินคนเดียว เขาจึงได้ไปต่อว่าพี่ชายคนนี้ว่าคิดดีแล้วหรอที่ปล่อยตัวคนชั่วอย่างแม่ทัพเกาไป ซึ่งอ๋องชิงก็ให้เหตุผลว่าหากคิดจะกำจัดแม่ทัพเกาก็ทำได้ แต่หากเก็บเขาไว้ใช้ประโยชน์ก็จะเป็นข้อดีซะมากกว่า เพราะว่าตอนนี้เขาได้เจอหลักฐานบัญชีระหว่างอ๋องอี้กับฉินเย่ขั้วลุงของเขาแล้ว ว่าสองคนนี้ลักลอบนำเงินจากการค้าขายเสบียงแล้วก็เอาเข้าประโยชน์ส่วนตน พระเอกเลยได้แต่ต้องถอยไป แต่จริงๆแล้วเขาก็ยังคงที่จะไม่พอใจในตัวพี่ชายคนนี้สักเท่าไหร่ นางเอกเลยได้แต่มาปลอบเขา เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเพิ่งจะโดนฝนมาแล้วเขาก็ไม่ยอมกินยาด้วย เธอจึงได้ยกชามยามาให้เขาแล้วก็พูดกระตุ้นพระเอกนิดหน่อย จากนั้นเมื่อพระเอกคิดได้ เขาจึงได้ขอตัวไปทำอะไรอย่างหนึ่งก่อน ส่วนนางเอกก็แค่ไปทำการแผนต่อไปนั่นก็คือการไปขอความช่วยเหลือจากหัวหน้าเซิน เพื่อให้เธอได้เข้าไปคุยกับฉายกวง คนที่โดนอ๋องชิงโยนความผิดให้เพียงผู้เดียว เพื่อปกป้องแม่ทัพเกาไว้ ส่วนพระเอกที่เขาจะไปทำต่อก็คือการปลุกระดมชาวบ้าน ในเมื่อพี่ชายของตัวเองไม่ยอมจับแม่ทัพเกาเข้าคุก เขาก็จะเป็นคนปลุกระดมชาวบ้านที่เคยได้รับความเดือดร้อนจากแม่ทัพเกาคนนี้ ซึ่งตอนแรกชาวบ้านก็ดูเหมือนจะไม่เชื่อ แต่พอพระเอกมีความมุ่งมั่น พวกชาวบ้านจึงไล่คอยตาม และต่อมาฉายกวงก็ได้ไปตามจับแม่ทัพเกา เพราะว่าเขาไม่สำนึกสักที ตอนนี้เขายังคงกินเหล้าเขานาลีอยู่เลย ฉายกวงจึงได้มาเปิดเผยว่าจริงๆแล้วแผนการทุกอย่างที่เขาโดนจับมันคือแผนการของแม่ทัพเกาทั้งหมด ส่วนนางเอกก็แค่มองดูฉากนี้อยู่ห่างๆ เพราะว่าเธอรู้ดีว่าจุดจบของเหตุการณ์นี้มันคืออะไร ก็เพราะว่าฉายกวงให้เรียกให้อ๋องชิ่งมาคุยกันให้รู้เรื่อง สรุปแล้วจะมาโยนความผิดให้เขาเป็นแพะรับบาปคนเดียวไม่ได้ ซึ่งเมื่ออ๋องชิ่งมาเขาก็ดูใจเย็นแล้วก็ไม่ยอมฟังในสิ่งที่ฉายกวงพูดเลย และเมื่ออ๋องชิ่งต้องการหลักฐานว่าตกลงแล้วแม่ทัพเกาทุจริตจริงไหม จู่ๆหัวหน้าเซินก็ปรากฏตัว และเขาก็ได้สังหารฉายกวงทันที ซึ่งจริงๆแล้วนี่มันก็เป็นแผนการของนางเอกที่วางไว้ เพราะไม่ว่ายังไงฉายกวงก็ต้องไม่รอดแน่ๆ นางเอกจึงได้ไปต่อรองกับฉายกวงไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า หากอยากให้ครอบครัวปลอดภัยก็ให้ทำตามเธอ และในเมื่อฉายกวงตายไปแล้วก็ดูเหมือนว่าเรื่องจะจบ แต่ว่าแม่ทัพเกาก็บอกว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นนะ แต่แล้วพระเอกก็ปรากฏตัว เขาได้ระดมชาวบ้านมาป่าวประกาศความชั่วของแม่ทัพคนนี้ ว่าเขาได้กดขี่ข่มเหงชาวบ้านแล้วก็ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนมากแค่ไหน พระเอกได้กดดันอ๋องชิ่งเพราะต้องการให้อ๋องชิ่งลงโทษประหารชีวิตแม่ทัพเก่าให้ได้ ซึ่งตอนแรกอ๋องชิ่งก็ทำเป็นว่าเหมือนจะจับกุมแม่ทัพเก่าไว้ก่อน แต่เพราะว่าโดนกดดันจากหลายฝ่ายสุดท้ายแล้วเขาจึงต้องยอมปลิดชีพแม่ทัพเก่าซะ และแล้วแผนการของนางเอกก็สำเร็จ ส่วนพระเอกเองเมื่อจบงานเขาก็ได้ไปง้อพี่ชายคนนี้ว่าโกรธเขาหรือเปล่า แต่ว่าอ๋องชิ่งเข้าใจแล้วก็ไม่เคยโกรธพระเอกเลย และในเมื่อทุกอย่างที่ต้านโจเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่นางเอกกับพระเอกจะต้องแยกกันสักที เพราะว่าต่างคนก็ต่างก็ต้องกลับเมืองหลวงเพื่อไปทำภารกิจของตัวเอง ส่วนทางด้านอ๋องชิ่งเขาก็สามารถที่จะรวบรวมหลักฐานเอาผิดอ๋องอี้จนได้ แต่ระหว่างเดินทางกลับเขากลับเจอมือสังหารมาลอบฆ่า แล้วก็เผาหลักฐานพวกนี้จนหมด แล้วคงไม่ต้องบอกก็รู้นะว่ามือสังหารพวกนี้เป็นพวกของใครณท้องพระโรงฮ่องเต้ก็ปูนบำเหน็จให้กับอ๋องชิ่งที่สามารถที่จะจับโจรที่ต้านโจได้ แต่พออ๋องชิ่งจะทูลต่อฮ่องเต้เรื่องของฉินเย่ขั้วลุงของอ๋องอี้ฮ่องเต้ก็ไม่อยากฟัง และฮ่องเต้ก็ได้บ่ายเบี่ยงไปแต่งตั้งพระเอกให้กลายเป็นฉีอ๋อง เพราะว่าเขาได้ทำความดีเรื่องจะตั้งยุ้งฉางทั่วทั้งแผ่นดิน และเมื่อประชุมเสร็จอ๋องอี้ก็พูดจายุแย่ให้พระเอกกับอ๋องชิ่งตีกัน เพราะว่าอ๋องชิ่งทำความดีแทบตาย แต่ก็ได้แค่ข้าวของส่วนตัว ส่วนพระเอกแค่นำเสนอเรื่องยุ้งฉางข้าวก็ได้ตำแหน่งฉีอ๋องไปซะแล้ว แต่ความสัมพันธ์ระหว่างพระเอกกับอ๋องชิ่งก็ยังไม่สั่นคลอน ภายหลังอ๋องชิ่งจึงได้ไปขอเข้าเฝ้าฮ่องเต้อีกครั้งหนึ่งเพราะเขาพยายามที่จะบอกกับฮ่องเต้ว่าลุงของอ๋องอี้ลักลอบเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง แต่ว่าฮ่องเต้ก็ไม่ฟัง แถมฮ่องเต้ยังได้พูดจาเตือนเขาอีกด้วยว่าให้เขาอยู่แค่ตำแหน่งอ๋องให้ดีเถอะ อย่าได้มายุ่งเรื่องนี้อีก เพราะว่าจริงๆแล้วฮ่องเต้รู้ว่าพระสนมเหลียงไม่ใช่แม่แท้ๆของอ๋องชิ่ง เพราะว่าอ๋องชิ่งเกิดจากความไม่ตั้งใจของฮ่องเต้กับนางกำนัลข้างกายของพระสนมเหลียง และเขาก็รู้ความทะเยอทะยานของอ๋องชิ่งดี ว่าต้องการตำแหน่งไหนกันแน่ในราชสำนัก อ๋องชิ่งก็ได้แต่แค้นใจว่าตลอดเวลาที่เขาหลบทัพจับศึกมาตลอด มันไม่เคยมีความหมายอะไรเลยใช่ไหม ทุกอย่างมันเปล่าประโยชน์ เขาจึงได้เริ่มต้นแผนการใหม่ เพราะตอนนี้กำลังจะมีการสอบรับขุนนาง หากเขาสามารถโกงข้อสอบเพื่อให้ลูกชายของเจ้ากรมเหยียนสอบผ่าน เขาก็จะได้เจ้ากรมเหยียนมาเป็นพวก ต่อมานางเอกก็ได้เข้ามาปักหลักที่เมืองฮั่นจริง แต่ก่อนที่เธอจะกลับบ้าน เธอได้แวะไปที่จวนของอ๋องชิ่งก่อน ซึ่งเมื่อนางเอกเข้ามา ภาพบรรยากาศเดิมๆก็ได้กลับมา ไม่ว่าจะเป็นอีเอ๋อลูกชายของเธอ หรือแม้แต่ความรักความแค้นของสนมเซียวกับอ๋องชิ่ง เธอจดจำมาได้ทุกฉาก และต่อมาเมื่อเธอรู้ว่าซินหลันได้ทำร้ายหลิงซีสาวใช้ของเธอ นางเอกก็ตามไปแก้แค้น ด้วยการกดหัวซินหลันให้จมน้ำ แล้วก็ถักถางเรื่องแม่ของซินหลันที่ตายไป ตอนนี้เธอแทบจะเอาความแค้นทั้งหมดไปลงกับซินหลันแล้ว และพอพระเอกมาเห็นเข้า เขาจึงได้เข้าช่วยซินหลันไว้ เพราะไม่อยากให้นางเอกแบกรับความผิดไว้คนเดียว และเมื่อเรื่องถึงหูของอ๋องชิ่ง อ๋องชิ่งก็ไม่ได้ว่าอะไรนางเอกเลยเรื่องที่ทำให้ซินหลันเกือบตาย แต่เขากลับคุยกับนางเอกโดยยื่นข้อเสนอให้นางเอกหาบัณฑิตสักคนมาสับเปลี่ยนข้อสอบให้กับลูกชายของเจ้ากรมเหยียน เพื่อให้เขาสอบติดในครั้งนี้ เพื่อแลกกับการนำตัวหลิงซีออกจากโจรของเขา ก็ตอนนี้อ๋องชิ่งรู้แล้วว่าจุดอ่อนของนางเอกก็คือความห่วงใยที่มีต่อสาวใช้คนนี้ เขาจึงเดิมพันกับนางเอก ส่วนพระเอกเขาก็ได้มาขอร้องพี่ชายของเขาให้ปล่อยตัวหลิงซีให้เจอกับนางเอกได้ไหม เขาขอแค่วันเดียวเท่านั้น อ๋องชิ่งเลยได้แซวไปว่านี่เจ้าชอบนางเอกเข้าซะแล้วใช่ไหม ส่วนซินหลันเมื่อนางฟื้นขึ้นมา นางก็ไปฟ้องอ๋องชิ่งเพราะหวังว่าอ๋องชิ่งจะเข้าข้างบ้าง แต่เปล่าเลยอ๋องชิ่งไม่ได้เข้าข้างนาง แถมยังไล่นางให้ออกมาอีก ก็เพราะว่าซินหลันไม่ได้มีประโยชน์ใดๆกับเขาตั้งหาก ณ บ้านของนางเอก พระเอกก็ได้พาหลิงซีมาหานางเอกจนได้ นางเอกก็ดีใจต่อให้เป็นแค่หนึ่งวันก็ยังดี และนางเอกก็มาเจอว่าหลิงซีจะต้องทนทุกข์ทรมานขนาดไหน เพราะว่านางมีบาดแผลที่ข้อมือเต็มเลย แล้วแบบนี้หลิงซีคงโดนซินหลันกดขี่ทุกวันแน่ๆ ต่อมาเมื่อนางเอกเห็นว่าพระเอกกำลังสร้างอะไรอยู่นั้น พระเอกก็มาเฉลยว่าเขากำลังจะสร้างค้างองุ่นอยู่ ก็พอเขารู้ว่านางเอกชอบกิน แล้วที่เมืองนี้มันไม่มี เขาจึงเลือกที่จะปลูกมันขึ้นมา ซึ่งนางเอกก็ตกใจเพราะว่าในอดีต เธอเจอค้างองุ่นในจวนนี้ ตอนนั้นเธอคิดว่าอ๋องชิ่งเป็นคนทำให้เธอ แต่เปล่าเลยตลอดเวลาก็เป็นพระเอกเนี่ยแหละ ที่ไม่ว่าอดีตหรือว่าปัจจุบันเขายังคงทำให้นางเอกทุกอย่าง พระเอกเห็นนางเอกน้ำตาคลอก็ตกใจนึกว่าเขาว่าทำอะไรไม่ถูกใจหรือเปล่า และตอนนั้นเมื่อนางเอกดื่มเหล้าจนเมาได้ที่แล้ว เธอก็ได้บังเอิญไปซบเข้ากับอกของพระเอก ก็นางเอกเพิ่งจะรู้ความจริงวันนี้นี่แหละ ว่าเธอไม่เคยเห็นความจริงใจจากคนดีอย่างเขาเลย แต่แล้วก็ต้องถูกขัดขึ้นเพราะว่าวินเอ๋อได้นำต้นองุ่นจากเมืองซูเข้ามาปลูกพอดี และเมื่อพวกเขาต้องลาจากวินเอ๋อก็ได้แซวนางเอกว่าเขาดูออกนะว่าองค์ชายเก้ารู้สึกยังไง แล้วนางเอกก็รู้สึกยังไง ซึ่งตอนที่วินเอ๋อแซวนางเอก พระเอกก็ได้แอบได้ยินด้วยเหมือนกัน ต่อมานางเอกก็วางแผนให้สาวใช้ของซินหลันยุแยงให้ซินหลันนะจัดงานวันเกิดให้อ๋องชิ่ง เพราะว่าจริงๆแล้วนางเอกรู้ว่าอ๋องชิ่งไม่เคยจัดงานวันเกิดเลยสักครั้ง และเหตุผลที่นางเอกมาตั้งรกรากที่ฮั่นจริงก็เป็นเพราะว่าต้องการที่จะกำจัดซินหลันนี่แหละ หลังจากนั้นนางเอกก็ได้บังเอิญพบกับบัณฑิตสวี ซึ่งในอดีตบัณฑิตสวีเคยเสียชีวิตอยู่ข้างถนน เพราะว่าการแข่งแย่งชิงดีในราชสำนัก และบัณฑิตสวีก็เป็นแค่บัณฑิตยากจนจากบ้านนอกด้วย เขาจึงไม่มีพรรคพวกคอยช่วยเหลือ ซึ่งตอนนี้บัณฑิตสวีได้กลายมาเป็นเพื่อนของวินเอ๋อ นางเอกจึงได้ลังเลไม่กล้าเปิดเผยว่าเจอบัณฑิตนี้กับอ๋องชิ่ง เพราะว่าเธอไม่อยากให้เขาเข้ามาวนเวียนอยู่กับการต่อสู้แย่งชิง แต่แล้วน้องชายของเธอก็บังเอิญเปิดเผยบัณฑิตสวีต่อหน้าอ๋องชิ่ง ตอนที่อ๋องชิ่งได้มาเยี่ยมเธอที่บ้าน และนางเอกยังได้หลุดปากไปด้วยว่าอ๋องชิ่งไม่ดื่มเหล้า ซึ่งอ๋องชิ่งก็สงสัยเหมือนกันว่าเธอรู้ความลับนี้เขาได้ยังไง ก็แล้วนางเอกจะไม่รู้ได้ยังไง ก็เธอเคยอยู่กินกับเขามาตั้งหลายปี หลังจากนั้นนะโจรอ๋องชิ่ง ในเมื่อถึงวันเกิดของอ๋องชิ่ง เขาเลยได้แอบเข้าไปในห้องลับ เพื่อไปสักการะแม่ผู้บังเกิดเกล้าของเขา และพอเขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยแม่แท้ๆของเขาได้ นี่มันเลยเป็นปมเหตุผลทำให้เขาไม่เคยจัดงานเลี้ยงวันเกิดเลยสักครั้ง และสิ่งนี้เองที่ซินหลันไม่รู้ นางเลยได้ทำบะหมี่อายุยืนมาให้กับอ๋องชิ่ง แล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่นางโดนอ๋องชิ่งต่อว่า เพราะว่านางช่างโง่เขลาแล้วก็ทำตัวไม่เป็นประโยชน์ ซึ่งซินหลันเองก็ไม่สำนึก เพราะนางจะไปยุแยงให้อินเอ๋อเกลียดนางเอกให้ได้ แต่ตอนนั้นอินเอ๋ออยู่กับบัณฑิตสุยอยู่ เขาจึงไม่อยากที่จะฟังพี่สาวคนนี้สักเท่าไหร่ เพราะเขารู้ดีว่าพี่สาวคนนี้อิจฉาริษยาในตัวนางเอกมากแค่ไหน เขาจึงไม่อยากฟังและขอไปดูผลสอบจองหวนดีกว่า และเมื่อพวกเขามาดูผลสอบก็ปรากฏว่าไม่มีแม้แต่ชื่อของบัณฑิตสุยติดประกาศเลย ซึ่งก่อนหน้านี้บัณฑิตสุยมั่นใจมากว่าเขาทำข้อสอบได้ แล้วแถมพวกเขายังได้ไปเขียนคำตอบให้กับหัวหน้าสำนักศึกษาดูด้วย แต่ทำไมบัณฑิตสุยถึงสอบไม่ติดเลย ส่วนนางเอกในเมื่อเธอทำภารกิจสำเร็จแล้ว เธอจึงมาทวงหลิงซีจากอ๋องชิ่ง แต่ว่าอ๋องชิ่งก็ร้ายกาจจนเกินจะรับไหว เพราะว่าเขายังคงเล่นตุกติกใส่นางเอกอยู่ โดยให้นางเอกลงนามในสัญญากับเขาก่อน แล้วก็ได้ใช้เลือดจากหลิงซีมาเป็นหมึกในการลงนามด้วย ซึ่งนางเอกก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอเคยตกหลุมรักผู้ชายคนนี้มาก่อนได้ยังไง ทำไมเธอถึงดูไม่ออกเลยว่าเขาเจ้าเล่ห์มากแค่ไหน เมื่อนางเอกลงนามเสร็จ เธอจึงเอาคืนเขาด้วยการเอาปิ่นแทงเข้าไปที่ข้อมือของใต้เท้าใช่ เพื่อเป็นการเอาคืนอ๋องชิงที่มาทำร้ายคนของเธอ ต่อมาเมื่อซินหลันรู้ว่าใต้เท้าใช่บาดเจ็บ นางจึงมาคอยทำแผลกับเขา จนใต้เท้าใช่ได้หลุดความลับเรื่องราวของนางเอกไป ซินหลันเลยได้นำเรื่องนี้ไปฟ้องกับอินเอ๋อว่าแท้จริงแล้วนางเอกเป็นตัวการสับเปลี่ยนกระดาษคำตอบของบัณฑิตสุยกับลูกชายของเจ้ากรมเหยียน เพื่อให้เขาสอบติดจองหวน แค่นั้นแหละอินเอ๋อจึงได้มาหาคำตอบจากนางเอก เพราะเขาไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่านางเอกจะกล้าทำอะไรแบบนี้ นางเอกเลยได้แต่ห้ามว่าอย่าเพิ่งเอาความลับนี้ไปเปิดเผยกับบัณฑิตสุยนะ แล้วเธอจะค่อยๆอธิบายกับอินเอ๋อให้ฟังทีหลัง แต่ก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าอินเอ๋อได้ไปบอกกับบัณฑิตสุยจนเขาสติแตก เพราะเขาทนลำบากในการเล่าเรียนมาตั้งหลายปี แล้วก็ใช้เงินที่บ้านจนหมด เพื่อมาสอบจองหวนในครั้งนี้ แต่เขากลับโดนโกง แล้วอย่างเงี้ยความยุติธรรมอยู่ที่ไหน ซึ่งตอนนั้นพระเอกอยู่กับอ๋องชิ่งแล้วก็ได้พูดถึงจองหวนคนใหม่อยู่ แต่เพราะว่าเจ้ากรมเหยียนมาพบอ๋องชิ่ง เขาเลยต้องปลีกตัวออกมาก่อน และที่เจ้ากรมเหยียนมาหาอ๋องชิ่งก็เรื่องที่บัณฑิตสุยไปร้องเรียนนี่แหละ ส่วนนางเอกเธอได้ลากคอของซินหลันไปสารภาพต่อหน้าอ๋องชิ่งว่า แผนการทั้งหมดเป็นเพราะว่าซินหลันนะไปเปิดโปงเธอกับน้องชายเรื่องราวมาถึงได้เป็นแบบนี้ และนางเอกต้องการที่จะปกป้องอินเอ๋อด้วย เธอจึงโยนความผิดทั้งหมดให้กับซินหลัน แล้วก็ออกอุบายว่าให้อ๋องชิ่งรับตัวบัณฑิตสุยเข้ามาทำงานเพื่อให้เขาได้สงบสติ และสามารถที่จะรับใช้อ๋องชิ่งได้อย่างใกล้ชิด มันก็เหมือนกับการได้แม่ทัพที่เก่งกาจเพิ่มมาอีกคนนึง ซึ่งอ๋องชิ่งก็ได้ส่งให้ใต้เท้าใช่ไปเกลี้ยกล่อมบัณฑิตสุยแล้ว แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะยอมหรือเปล่า ส่วนทางด้านพระเอกเขาก็เริ่มสงสัยว่าทำไมถึงมีการทุจริตการสอบ เขาจึงได้ไปตรวจสอบกับขุนนาง แต่ผลลัพธ์ก็คือเขาไม่สามารถที่จะตรวจสอบอะไรได้เลย เพราะหากสืบไปแล้วอาจเจอต่อเขาอย่างจังก็เป็นได้